สัมผัสขนหัวลุก ประสบการณ์ด้านวิญญาณที่จะนำมาเสนอนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของผมคนหนึ่ง เคยเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ระทึกขวัญที่ยังคงฝังอยู่ในห้วงแห่งความทรงจำของเขา เพื่อนของผู้เขียนมีชื่อว่าศักดา ปัจจุบันทำงานอยู่ณสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง และเรื่องราวเขย่าวขวัญที่เขาประสบนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนในระหว่างที่เขายังคงทำงานเป็นเซลแมนอยู่ เมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีก่อน เขากับเพื่อนในบริษัทได้ไปเที่ยวกันที่ทะเลชะอำ จังหวัดเพชรบุรี และได้ไปนอนพักที่บ้านของญาติเพื่อน วันนั้นทุกคนไปเที่ยวเล่นกันอย่างสนุกสนาน เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน พากันนอนหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ขณะที่กำลังหลับอยู่สบายนั้น ปรากฏว่าจู่ๆก็รู้สึกหนาวขึ้นมา จนถึงขั้นตัวสั่น ทั้งที่ช่วงนั้นเป็นฤดูร้อน พอเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็ได้มองออกไปทางประตู ภาพที่เห็นนั้นคือภาพของชายร่างใหญ่ แต่งตัวคล้ายกับทหาร ยืนอยู่หน้าประตู ศักดาบอกว่าเขาจ้องดูภาพนั้นเต็มตา แม้จะเห็นหน้าตาไม่ชัด มองดูเป็นเงาลางๆ แต่ก็รู้ได้ในทันทีว่าตนเองกำลังเผชิญหน้ากับแขกไม่ได้รับเชิญเข้าให้เสียแล้ว เขาพยายามรวบรวมสติ สวดมนต์ภาวนาขอให้คุณพระคุณเจ้าช่วยคุ้มครอง จากนั้นก็พยายามข่มตานอนหลับเป็นปกติ แต่ทำอย่างไรก็หลับไม่ลง เขาจึงค่อยๆปลือตาขึ้นมองดูภาพอาคันตุกะยามวิกาลว่าหายไปหรือยัง แทนที่เขาจะได้พบกับความว่างเปล่าอย่างที่คาดหวังไว้ ปรากฏว่าพอปลือตาขึ้นมองดูอีกครั้ง ภาพของชายในชุดทหารกลับยืนตระหง่านอยู่ตรงปลายเตียง และยืนจ้องมองมาที่เขาตายังไม่กระพริบ แม้ว่าศักดาพยายามควบคุมสติอย่างไรก็ไม่อยู่เสียแล้ว เขาจึงตะโกนร้องลั่นด้วยความหวาดกลัว และเสียงร้องของเขาก็ปลุกให้ทุกคนในบ้านตื่นกันหมด เขาจึงเล่าให้ทุกคนฟัง พอเล่าจบญาติของเพื่อนจึงได้อธิบายให้ฟังว่า แต่เดิมนั้นพื้นที่บริเวณบ้านดังกล่าว เป็นสมรภูมิสงครามโลกมาก่อน ซึ่งก็มีทหารมาล้มตายเสียมากมาย ไม่รู้ว่าเป็นทหารฝ่ายไหน เลยทำให้วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ละแวกนี้ พอศักดาได้ฟังก็เชื่อว่าลักษณะที่เห็นนั้นเป็นทหารจริงๆ ก็เลยพากันทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ตามปกติศักดาเป็นคนชอบทำบุญทำทาน ซึ่งก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่า ทำให้วิญญาณทหารผีมาปรากฏให้เห็นเพื่อขอส่วนบุญ โดยปกติแล้วก็จะชวนกันเข้าวัดทำบุญเสมอ นอกจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ศักดามักมีประสบการณ์ทางด้านวิญญาณมาปรากฏให้เห็นอยู่อีกหลายครั้ง แม้แต่ในบ้านตัวเองก็เคยเจอมาแล้วเหมือนกัน กล่าวคือมีอยู่ครั้งหนึ่งในขณะที่ทุกคนนอนหลับ เมื่อศักดาตื่นขึ้นมากลางดึก และมองไปรอบๆห้อง ปรากฏว่าเป็นภาพเหมือนกับอยู่คนละยุคในปัจจุบัน เป็นภาพที่ตนเองได้เข้าไปอยู่ในหนังย้อนยุคประมาณสมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่ห้า มีผู้คนแต่งตัวสมัยโบราณเดินไปเดินมาภายในห้องนอนของเขาเต็มไปหมด มันคงเป็นเรื่องไม่น่าติดใจสงสัยอะไรมาก ถ้าเกิดเขาเป็นคนเห็นภาพนั้นแต่เพียงผู้เดียว แต่ปรากฏว่าน้องชายอีกคนที่นอนอยู่ด้วยกันก็เห็นภาพแบบนี้เช่นเดียวกัน ก็เลยทำให้เป็นเรื่องประหลาดใจและชวนสงสัยว่าสิ่งที่เห็นนี้สื่อความหมายอะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไร หรือว่าเป็นภาพจากอีกมิติหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็โลกใบนี้ยังมีเรื่องลี้ลับที่เราไม่รู้อีกหลายเรื่องอย่างแน่นอน จะว่าไปแล้วศักดาคนนี้เป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษมากกว่าคนอื่น เพราะไม่ว่าจะไปไหนมาไหนยามวิกาลหรือว่าต่างถิ่น เขามักสัมผัสกับสิ่งที่พิเศษให้มองเห็นวิญญาณอยู่เรื่อย เรียกว่าคนอื่นมองไม่เห็น แต่ตัวเขาต้องหนีไม่พ้น ต้องเจอต้องเห็นทุกทีที่ไป อย่างเช่นครั้งหนึ่ง เขาเดินทางไปทำงานที่จังหวัดจันทบุรี ศักดาเล่าให้ฟังว่าขณะที่นอนหลับอยู่ในบ้านพักของบริษัทตอนช่วงโพเพ ความรู้สึกมันก็บอกว่าเหมือนมีสายตาของใครคนหนึ่ง จ้องมองมาที่เขาอยู่ตลอดเวลา ตอนเขาบอกว่าขนลุกซู่ จากนั้นก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ ฟังไปฟังมาบางทีเหมือนกับผู้หญิงร้องไห้ เหมือนคนขอความช่วยเหลือเป็นเสียงกรีดร้องบ้าง พยายามถามคนอื่นว่าได้ยินเสียงอะไรบ้าง คำตอบที่ได้ทุกคนต่างบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไร สักพักจากที่ได้ยินเสียง คราวนี้ศักดาเพื่อนของผมก็ได้กลิ่นเหม็นเหมือนซากศพโชยมา กลิ่นเหม็นอบอวนนั้นโชยมาปะทะเข้าที่จมูกจนต้องผงะหนี พอถามเพื่อนทุกๆคนว่าได้กลิ่นอะไรบ้าง ทุกคนก็ส่ายหน้าปฏิเสธกันหมดว่าไม่ได้กลิ่นอะไร ศักดาจึงได้แต่งงว่าทำไมคนอื่นไม่ได้กลิ่น มีแต่เพียงตัวเขาเท่านั้นที่สัมผัสได้กับเหตุการณ์แปลกๆทั้งนี้เพียงลำพัง ยังมั่นใจอีกว่ากลิ่นที่ได้กลิ่นเมื่อสักครู่นั้นเป็นกลิ่นศพคนตายอย่างแน่นอน เรื่องมันก็น่าจะจบแค่นั้น แต่ปรากฏว่าไม่ พอศักดาล้มตัวลงนอน เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น เขารู้สึกว่าเห็นผู้หญิงอุ้มท้องคนหนึ่งแต่งชุดดำมายืนร้องไห้ แม้ภาพที่ปรากฏให้เห็นนั้นเป็นเพียงแค่ภาพเลือนลาง แต่พอมองไปก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงผมยาว ใบหน้าสวยคมเข้ม และทั้งความรู้สึกนั้น กำลังคล้ายๆกับว่าจะฝันไป แต่ศักดาทำทีว่าจะเดินไปถามว่าเธอเป็นอะไร ในขณะนั้นก็มีเพื่อนคนหนึ่งมาปลุกให้ตื่น ก็เลยลืมตาขึ้นมา ปรากฏว่าเมื่อเขาตื่นเต็มตามีสติแล้วก็ยังเห็นผู้หญิงชุดดำคนนั้นนั่งอยู่ที่เก่าและมองมาทางเขา เมื่อเห็นเต็มตาเช่นนั้น เขาก็คิดว่าอยากเข้าไปถามเธอว่าอยากให้ช่วยอะไรบ้าง แต่ยังไม่ทันจะพูดเพื่อนก็เดินมาตบไหล่แล้วถามว่าเป็นอะไรไปเหรอ ศักดาถึงกับสะดุ้งหันมาตอบว่าไม่มีอะไร พอหันกลับไปมองอีกครั้ง เขาก็ร้องเสียงหลง เพราะผู้หญิงชุดดำคนนั้นได้อันตรธานหายไปแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ศักดาบอกว่าตอนแรกเขาคิดว่าตนเองอาจจะตาฝาดไปเอง จนกระทั่งตอนดึกกลางคืน ขณะที่เขากำลังหลับสบายอยู่ในบ้านพัก เขาก็ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมอีกครั้ง โดยเขายืนยันว่าขณะกำลังฝันเป็นผู้หญิงคนนั้นจริงๆ รู้สึกบรรยากาศในห้องมันหนาวเย็นยะเยือก และวังเวงน่ากลัวมาก ผู้หญิงที่มาปรากฏในความฝันไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวอะไรกับเขา เธอแค่เพียงมายืนจ้องหน้าตรงหน้าเขาข้างๆเตียง ยืนสงบอยู่ประมาณห้านาที จากนั้นก็เลือนลางหายไป ค่ำวันต่อมาหลังจากเสร็จงานเรียบร้อย ศักดาและเพื่อนจึงชวนกันไปดูหนังกลางแปลงที่วัด พอทราบจากชาวบ้านมาว่าที่วัดมีงานศพและเจ้าภาพของเขาเอาหนังกลางแปลงมาฉายให้คนดู ตอนนั้นศักดาบอกว่าเขายังไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอเข้าไปดูในวัดแล้ว เดินเลียบเคียงไปใกล้งานศพที่เขาสวดศพ และพอมองไปที่ภาพถ่ายของศพนั้นก็ต้องสะดุ้ง เพราะว่าภาพที่เห็นนั้นเป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่เขาฝันเมื่อคืน ศักดายืนยันว่าเป็นคนเดียวกันแน่นอน และไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่นอนด้วย เพียงแต่ว่าบางทีเขาเล่าให้ใครฟังคงยากที่จะเชื่อ เพราะมันเป็นเรื่องแปลก ซึ่งถ้าใครไม่เจอกับตัวก็ยากที่จะเข้าใจเช่นเดียวกัน พอรุ่งเช้าศักดาก็จัดแจงทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้หญิงสาวคนนั้น เมื่อทำแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้น เหมือนกับว่าวิญญาณของเธอนั้นสามารถติดต่อกับเขาได้ และคงไม่ได้ตั้งใจมาหลอกหลอน เพื่อให้เขาเกิดความกลัวแต่อย่างใด